สนับสนุนรายการโดยเบต้ากลูแคนผสมภูคาว ทางเลือกที่ดีกว่าเพื่อสุขภาพของทุกคนในครอบครัว เลิกความกระชับผิวพรรณทั้งภายนอกและภายใน ด้วยสบู่สมุนไพรฟิตทูยู
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการตลาดวิเคราะห์ครับ เราจะมาพูดคุยกับยุทธศาสตร์การบุกตลาดของ BEST POWER ASIA กันต่อครับ คุณจิรพัฒน์ครับ ถามไปหนึ่งครึ่งปีแรกปีนี้ ต้องเราก็เรียกว่าต้องมีการสร้างการรับรู้แหละในส่วนของ BEST POWER ASIA เรียกว่าเป็นน้องใหม่อ่ะเรามีการเข็นกลยุทธ์อะไรนอกเหนือจากที่จะ PR กับในส่วนของสื่อต่างๆบ้างฮะ
ครับทุกวันนี้นะครับ
ครับ
บริษัทของเรานะครับได้มีการจัดฝึกอบรมนะครับ
อืม
ตาม center 30 center ของเรานะครับโดยมีทีมงานมืออาชีพนะครับเป็นแม่ทีมใหญ่นะครับได้ไปจัดอบรมกันนะครับเรื่องของสินค้าแผนการตลาดนะครับแล้วก็วิธีทำยังไงถึงสำเร็จนะครับ
ครับ อืม อ๋อ อืม
แล้วเรายังจัดแคมป์ครับจัดแคมป์คือจัดคอร์สนะครับในเรื่องของการสัมมนาต่างจังหวัดนะครับก็2เดือนเรามี1ครั้งนะครับก็มีผู้ร่วมสัมมนาประมาณ200กว่าคนต่อครั้งนะครับ
อืม
แล้วยังมีสื่อเรื่องของวิทยุนะครับแล้วก็โทรทัศน์นะครับหนังสือพิมพ์ที่เราเล็งเห็นว่าเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะคนไทยจะเชื่อเรื่องตรงนี้มากๆเหมือนกัน
อืมเรียกว่าคอร์สเรามีการอบรมนอกเหนือจากตามจุดต่างๆจานเทเซ่หรือตามศูนย์นะเรามีที่บริษัทไหมฮะ
มีครับเพราะว่าเรามี center จัดจำหน่ายสินค้าและใน
ครับ อืม
center ก็จะมีห้องอบรม
อืม
สมาชิกครับ
ในส่วนของบริษัทก็มีเนาะ
มีครับ
บริษัทตั้งอยู่ไหนคุยกันนานแล้วไหนยังไม่รู้บริษัทตั้งอยู่ไหนบางคนอาจจะสงสัย
ตอนนี้บริษัทของ Best Power ของเรานะครับอยู่ที่รังสิตนะครับ
ครับ
เป็นอาคารนะครับ
อืม
4ชั้นนะครับ2คูหานะครับอยู่ที่ถนนวิภาวดีรังสิตเลยนะครับอยู่ใกล้ๆม.กรุงเทพนะครับเป็นสำนักงานใหญ่ชั่วคราวนะครับแล้วเดี๋ยวเดือนมีนาคมนะครับเราจะย้ายไปอยู่ที่ตึกอาคารทศพลแลนด์บางนาชั้น10ครับ
อ่าครับ อืม อืมเรียกว่ารองรับการเติบโตของธุรกิจ BEST POWER ASIA ได้เป็นอย่างดีนะ
ใช่ครับ
อือฮึมองในส่วนของสินค้าปี ใหม่ปีนี้นะฮะเรามีการวางสินค้าใหม่ที่จะมาเข็นตลาดไหมฮะ
ครับในเดือนหน้านะครับ
ครับ
กุมภาพันธ์
ครับ
เราจะมีผงซักผ้านะครับเป็นผงซักหรือคนไทยเรียกว่าผงซักฟอกนะครับ
อืม อ่า
สูตรเข้มข้นนะครับเรียกว่าเราจะยิงยุทธศาสตร์เรื่องของแม่บ้าน
อืม
นะครับแล้วก็สามารถที่จะทดสอบได้นะครับใครได้ลองใช้ผงซักฟอกของเรานะครับจะประทับใจมากเลยเพราะว่าของเราผสมน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยครับ
ครับ อืมเรียกว่าครบสูตรเลยนะในส่วนของสินค้าเรามีตัวเดียวหรือเปล่าครับในปีนี้ที่จะ ออกมา
โอ้ ในปีพ.ศ. 58 นี้เราจะมีสินค้าเข้าประมาณ10รายการครับ
ครับ อืมจากปัจจุบันมีกี่รายการ
15ครับ
15มาตอบรับในส่วนของผู้บริโภคได้เป็นอย่างดีเนาะ
ครับ
ถามนิดนึงการขยายส่วนของสาขาหรือศูนย์เนี่ยเราได้วางไหมว่าปีนี้จะ ต้องขยายฐานอีกเพิ่มมากขึ้น
ครับก็ ในปีนี้นะครับปี
ครับ
58 นะครับเราตั้งเป้าหมายว่าเราจะสร้างขยาย center นะครับมากขึ้นถึง
อืม
50 center ครับ
อืมโอ้โหเรียกว่าเกือบทั่วทั้งประเทศเลยนะ
ครับตอนนี้ก็มีคนมาขอเยอะขึ้นครับมีคนมาขอล่าสุดก็มหาสารคาม
ครับ
นะครับสมุทรสาครนะครับแล้วก็บุรีรัมย์ครับ
มันต้องทำยังไงนะถึงจะได้เป็นศูนย์เป็น center เนี่ย
ครับหนึ่งเลยนะครับ ก็ต้องเป็นสมาชิก
ครับถูกต้องครับ
สองนะครับก็ต้องมีความตั้งใจ
ครับ อืม
รักเครือข่าย
ครับ
นะครับแล้วก็อยากช่วยเหลือองค์กรนะครับช่วยเหลือทีมงานและเป็นสต็อกสินค้าครับ
อืม อืม
ให้กับสมาชิกของเราครับ
ครับลงทุนเยอะไหมครับในส่วนตรงเนี้ย
ไม่เยอะครับน้อยมากครับเรียกว่าคุ้มค่ากับการลงทุนมากๆครับ
อืมสักเท่าไหร่ใจคนเนี่ยสงสัยลงทุนน้อยไม่มากเนี่ยมันต้องใช้เงินเท่าไหร่เผื่ออาจจะกิ้งกลางโทรเข้ามา
ก็ต้องถามดูว่ามีความประสงค์ยังไงบ้างเช่นมีเงิน 100,000 บาทก็สามารถเป็นได้ถ้าใจคุณอยากทำครับ
ครับ อืมเรามีการการันตีไหมว่าเออภายใน3 เดือนอย่างเงี้ยแน่นอนคุณต้องสำเร็จแน่
เรามั่นใจครับเพราะว่าเราต้องคัดเลือกก่อนครับ
ครับ
คัดเลือกคนที่มีความตั้งใจที่อยากมาเป็นนักลงทุนในการเปิด center ของเราครับ
อืม อืมถือว่าต้องมีการคัดเลือกกลั่นกรองในส่วนของตรงนี้นะเพื่อที่จะเรียกว่าให้ประสบความสำเร็จจริงๆจังๆอือฮึในส่วนของ
ใช่ครับ
19 เดือนนับจากเนี้ย ยอดขายกับปีนี้มองว่าจะเติบโตยังไงบ้างครับคุณจิรพัฒน์
ครับยอดขายของเรานะครับ Best Power ของเรานะครับที่มันผ่านมานะครับเราถือว่าเราภูมิใจนะครับเราก็เรียกว่าพอใจมาก
ครับ อืม
สำหรับยอดขายที่ผ่านมาเพราะว่าเราลงทุนด้วยเงินสด
อืม ครับ
ทำธุรกิจนะครับ
อืม
เราไม่ได้เอาเงินกู้จากแหล่งอื่นมาทำ
อืม
นะครับที่ผมขอพูดตรงๆเลยนะครับ
ครับ
จากใจผมเลยผมเป็นประธานบริษัทที่อายุ 31 ปีนะครับ
อืม
เรามีความตั้งใจอยากเห็นสังคมไทยนะครับเห็นพี่น้องไทยนะครับได้ทำธุรกิจขายตรงนะครับอีกสักบริษัทหนึ่งครับ
ครับ
นะครับผมพูดว่า Best Power นะครับไม่ใช่ทางเลือกนะครับแต่เป็นทางรอดครับ
อืม
ส่วนยอดขายนะครับ ปีนี้นะครับยอดขายเราเพิ่มขึ้นตาม step ครับเพราะเรามีสินค้าเพิ่มขึ้น
ครับ
เรามี center มากขึ้นนะครับถ้า center เยอะขึ้นนะครับยอดขายก็จะเพิ่มขึ้นตาม center เพราะว่าอย่างน้อย center หนึ่งยอดขาย1ล้านบาท
ครับ
30 center คือยอดขาย30ล้าน
อืม
นะครับถ้าเรามี50 center ก็คือยอดขายเดือน50ล้านบาทต่อเดือนครับ
อืมเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งเป้าหมายในการทำธุรกิจเนาะ ถามนิดนึงในส่วนของ คอร์สอารมณ์ย้อนไปอ่ะมันต้องเสียค่าอะไรเข้าไหมหรือว่าฟรี
อ๋อ
เพราะว่ามีบางแห่งบางที่ต้องมีการเก็บในส่วนของสตุ้งสตางค์อะไรเงี้ยโอ้โหทำให้คน
เรื่อง
ไม่ค่อยอยากที่จะเข้าอบรม ตรงนี้เรามีฟรีไหมหรือว่ายังไงเราต้องเก็บ
ครับ ครับการจัดแคมป์นะครับแต่ละครั้งของเรานะครับทางโรงแรมนะครับเขาจะคิดเงินมาเท่าไหร่นะครับเราก็ให้แม่ทีมนะครับในการจ่ายบัตรนะครับเท่านั้นครับเราไม่ได้บวกกำไรครับในการจัดอบรมครับแต่ถ้าเราเน้นฟรีเลยนะครับก็จะมีคนมามากมายเลย
ครับ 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 อืม
จนเรียกว่า
เรียกว่าไม่รู้มาจริงหรือเปล่าหรือว่ามาหลอกหรืออะไรอืม
ใช่ครับแต่การจัดอบรมของเรานะครับ 1,000 บาทครับ
อ่า
2 วัน 1 คืนครับ
เรียกว่าเพียบพร้อมได้หมดเลยได้ทั้งธุรกิจได้ทั้งจะอิ่มหมีพีมันตรงนี้เต็มที่
ถึง ครับ แล้ว ถามว่าการศึกษาคือการลงทุน
ครับ
เรียนมหาลัย
อืม
ใช่ไหมครับ
ครับ
ใช้เงินเป็นแสนเป็นล้าน นะครับแล้วจบมาทำงาน วุฒิปริญญาตรีเงินเดือนหมื่นบาท
อืม
แต่มาทำ Best Power ครับอบรม1 ครั้ง1,000 กว่าบาท
อืม
นะครับแต่คุณได้ธุรกิจเครือข่าย วิธีการทำกลับไปรวยได้
ครับ
ผมว่าคุ้มนะครับ
อืมเรียกว่าคุ้มกับคุ้มนะ ถามคุณจิรพัฒน์นิดนึงอะหลังจากที่โดดจากตัวเองเป็นจากนักธุรกิจหรือแม่ทีมเนี่ยเข้ามาบริหารเองเป็นไงหนักหนาไหมฮะหลังจากเข้ามา
<laughs> ก็เป็นเรื่องที่ท้าทายดี
อืม
เป็นเรื่องที่เราไม่เคยมาก่อน
อืม
แต่ก็บอกเลยว่าเราคิดไว้แล้วครับว่าเราต้องเจอ
อืม
นะครับเราต้องเจอทำงานอยู่กับคนนะครับ
ครับ
ก็สนุกดีครับ
อืม
นะครับก็ตอนเป็นสมาชิกบริษัทอื่นนะครับก็
ครับ
ง่ายๆ
อืม
แต่พอมาตั้งบริษัทเองเนี่ยเรามีภาระ
ครับ
ที่ต้องดูแลคนที่มาอยู่กับเรา
ครับ
ให้เขาสำเร็จ
อืม
ตามแผนการตลาดครับ
ครับเรียกว่าเรารู้ลึกรู้จริงในส่วนของความต้องการของผู้นำนะครับว่ามีความต้องการอะไรตรงนี้เนาะ อย่างเช่นรู้ลึกรู้จริงต้องบอกว่าของเราต้องมีโปรโมชั่นท่องเที่ยวนี่แหละ เรามีโปรโมชั่นที่จะส่งเสริมให้นักธุรกิจเรียกว่าสร้างแรงฮึกเหิมตรงนี้ไหมฮะ
มีครับ การทำธุรกิจขายตรงนะครับ
ครับ
Best Power บอกว่าถ้าวันหนึ่งคุณสำเร็จ
ครับ
นะครับเมื่อคุณก้าวเข้าสู่ Best Power แล้วคุณสำเร็จคุณจะได้ทั้งเงินนะครับท่องเที่ยวต่างประเทศเราจะให้คุณได้เที่ยวต่างประเทศ โดยคุ้มมาก
อืม
นะครับคุณไม่ต้องเสียเงินสัก1 บาท
ครับ
คุณได้ไปเที่ยวเมืองนอกได้ครับเป็นรางวัลชีวิตสำหรับตัวคุณและครอบครัวคุณครับ
ครับอย่างที่ผ่านมานี่พาไปที่ไหนบ้างครับช่วยเล่านิดนึง
ที่ ครับผมที่ผ่านมานะครับเราได้พาสมาชิกนะครับได้ไปเที่ยวดิสนีย์แลนด์ฮ่องกงนะครับต่างประเทศที่ฮ่องกง1
ครับ
ครั้งนะครับ แล้วก็ไปเกาะลังกาวีครับประเทศมาเลเซียครับถึง100 กว่าคนครับ
อืมแล้วปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยมีอะไรไหมฮะที่จะมากระตุ้นให้คนไปเที่ยวเห็นว่าล่าสุดก็มีการชิงหางบัตร ไปเกาหลีแดนกิมจิใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ตรงนี้เป็นยังไงเล่าเนี่ย
เดี๋ยวเดือนมีนาคมนี้ครับเราก็จะมีสมาชิกนะครับที่ผ่านการทำธุรกิจนะครับส่วนหนึ่งนะครับได้ไปเที่ยวเกาหลีกัน
ครับ ครับ อืม
นะครับเดือนมีนานี้และส่วนหลายๆคนที่เขาอยากจะไปบ้างเราจึงมีหางบัตรนะครับ
ครับ
เข้างานนะครับแล้วก็ให้ลุ้นรางวัลกันก็จะมีผู้โชคดีได้ไปหมด4ท่าน
อ่า อืม
นะครับแล้วก็เดี๋ยวในปี58นี้เราจัดโปรโมชั่นนะครับได้ไปเที่ยวกำแพงเมืองจีนที่ปักกิ่งแล้วก็ไปญี่ปุ่นครับ
อืม ครับมีจำกัดไหมครับว่า ต้องไปเท่านั้นเท่านี้หรือว่าเต็มที่เลยแล้วแต่ใครจะทำคุณสมบัติได้
ก็เต็มที่เลยครับทำมากได้มากครับ
อืม ปีนี้จะเยอะกว่าปีที่แล้วไหม
เยอะกว่าครับ
อืม
เยอะกว่าแล้วคิดว่าปี58นี้คนจะทำเยอะกว่าปี57ครับ
อืมเป็นเพราะเรามีความเชื่อมั่นกับในส่วนของทั้งสินค้าแล้วก็ทีมงานที่จะมาร่วมรบร่วมเนี่ย ไปด้วยกันนะฮะ
ครับ
ถามถึงตอกย้ำถึงความพร้อมของ BEST POWER ASIA นิดนึงอะ เป็นยังไงความพร้อมอยากให้ตอกย้ำกับผู้ชมทางบ้าน
เราพร้อมมากครับตอนนี้เพราะว่าเราเปิดมาเข้าสู่ปีที่2ครับ
ครับ อืม
ผมมีประสบการณ์มาก่อนครับ14ปีผมเข้าใจธุรกิจเครือข่ายมากๆครับผมจึงกล้าเปิดบริษัท Best Power ขึ้นมาครับ ผมไม่ใช่คนรวยนะครับที่มีแค่เงินมาเปิดธุรกิจขายตรงนะครับ ผมมีใจครับที่เข้าสู่ธุรกิจขายตรงและผมอยากคืนตรงนี้ ตั้งเบสของเราขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้กับคนไทยครับ และมั่นใจได้ครับว่าคุณไม่ผิดหวังครับ และผมใช้คำพูดว่าใครเจอเราคนนั้นโชคดีครับขอย้ำนะครับใครเจอ Best Power ตอนนี้คนนั้นโชคดีครับ
อืมโชคดียังไงครับมีคนจะสงสัย
โชคดีครับ1คุณมาก่อน
ครับ
คุณเป็นรุ่นบุกเบิกครับ
อืม
สินค้าวันนี้สินค้าของเรานะครับไม่มีโฆษณาทางทีวี
ครับ
ผู้บริโภคจะกินได้ต่อเมื่อตัวแทนไปบอกครับ เรียกว่าถ้าใครมาก่อนเนี่ยไปเจาะต่างจังหวัดก่อนได้เปรียบมากๆครับนะครับเป็นรุ่นบุกเบิกเลย
อยากให้คุณจิรพัฒน์วิเคราะห์กับการขายตรงนิดนึงครับในส่วนของครึ่งปีแรกอะเป็นยังไงกับการขายตรงธุรกิจขายตรงน้องใหม่ค่อนข้างที่จะเกิดขึ้นเยอะมองยังไงครับ
ครับธุรกิจขายตรงเกิดขึ้นเยอะมากครับ แต่วันนี้นะครับผมไม่ได้กลัวครับกับบริษัทขายตรงยี่ห้ออื่นครับ
ครับ
เราต้องแข่งขันกับตัวเราเองครับไม่แข่งขันกับใครครับเราต้องภูมิใจครับที่เราเป็นเจ้าของบริษัท Best Power ครับแล้ว ขอให้พี่น้องคนไทยนะครับ มาอยู่กับ Best Power ของเรานะครับขอบคุณมากครับ
ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจขายตรงน้องใหม่น้ำดีครับนั่นก็คือบริษัท BEST POWER ASIA จำกัดครับซึ่งวันนี้ต้องขอบคุณคุณจิรพัฒน์นะครับที่ให้เกียรติมาร่วมคุยกับผมในรายการครับขอบคุณครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเราสองคนขอลาท่านไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ